สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะนาย CrankyKung นะครับวันนี้นะครับ ไททันมันอัปเดต patch ใหม่ครับมาลองกันหน่อยครับ เอเลนยังไงล่ะหัวแตกเลยเฮ้ย แม่งเอ้ยเอาหัวปิว โอ้โหเพลงปีนเลย อะไรล่ะอืมโอ้โหโตะเตะย้อนหลังครับหลังนะครับโคตรเทพครับยิงอ่ะ ยิงเหรอยิงเหรอเฮ้ยอย่าเฮ้ย นะครับ อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะอย่าเหยอย่าเหยอย่าเหยอุ้ยกับไททันเอเดนไม่เอาไม่สามารถเอาไปเล่นใน ในมันติได้นะครับแม่ง อะไรแล้วอืมโอ้ลูกนี้ครับโรนัลโดครับชัดๆเลยครับโรนอืมอีกลูกหนึ่งครับโอ้โหแม่ง ไซก้อยนะครับเข้าไปอย่างสวยงามนะครับแหม่ นะคะแม่นะเออหัว อีแมลงสาบอี วิ่งหนี โอ้ยกูเป็นไททันนะเว้ยวิ่งหนีแมลงสาบอะไม่ใช่ละอันนี้แม่ง ตัวเหี้ย เฮ้ยหวัดดีแม่งเตะบอลโอ้โหแม่งเตะใส่ครับอย่าเหยอย่าเหยอย่าเหย อย่าเหย อย่าเหยอย่าเหยเออเป็นบัวขาวต้องต่อยต้นไม้ครับ อย่าเหย แม่งเหมือนบัวขาวเลย